ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตายังกินชีวิตตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธรรมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธานจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปัทเวงสิโตสิยาจโตภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโย อริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานะเตภวังอัตมมาทิยันติอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยาสุธรรมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปายเยหิจวิปมุตโตจะจาพิธานานิอภาโภกาตุงอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายตเจตสาวาอภาโพโสตัสสะปฏิจทายะอภาพตาทิตปทัสสวุตตาอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาภุสิตาเคคิมหานามาเสปตมัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยนิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเก ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมมัสสามสุวัตติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมมัสสามสุวัตติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมมัสสามสุวัตติโหตุ